ครับอาจารย์ใช่
ขอทุกท่านได้กลับมาอยู่กับลมหายใจอีกครั้งหนึ่ง โดยการหายใจเข้าลึกๆออกยาว หายใจเข้าให้รู้สึกโล่งโปร่งเบาสบาย หายใจออกให้รู้สึกผ่อนคลาย กลับมาอยู่กับความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ค่อยๆขยับมือขยับเท้าของเรา สัมผัสในการตื่นตัวของเรา ให้รู้สึกผ่อนคลาย ให้รู้สึกเบาสบาย ดึงลมหายใจเข้าลึกออกยาวสักสามคู่ ต่อจากนั้นขอทุกท่านประนมมือขึ้น เพื่อที่จะได้แผ่เมตตาแผ่คุณงามความดี ที่เราได้ประพฤติปฏิบัติได้เจริญจิตตภาวนาในเช้าวันนี้ ตั้งจิตตั้งใจแผ่เมตตา ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมกิจการงานทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด สาธุ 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 เนื่องจากว่าพระอาจารย์ยังอยู่ในช่วงการเดินทางอยู่ เดี๋ยวเราได้ พบกับท่านเจ้าคุณอาจารย์ช่วงปัญญารับอรุณในช่วงเช้านี้สั้นๆนะ
Recording in progress.
ขอเชิญธรรมจารีทุกท่านน้อมกราบวันทาพระอาจารย์พร้อมกันค่ะ อัญชลี วันทา อภิวาท อาจาริโยเมนาโถ พระอาจารย์เป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาท อาจาริโยเมนาโถ พระอาจารย์เป็นที่พึ่งของเรา อัญชลี วันทา อภิวาท อาจาริโยเมนาโถ
これ召し上がりますか？あ、
อาจารย์เป็น
召し上がった。
เรา อัญชลี วันทา อัญชลี สุสัพพทาขอน้อมกราบท่านพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงเจ้าค่ะ
โสติเตโหตุสัพพทา ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่นักเรียนทุกคน คราวนี้เรามาพบกันในวันที่ 25 มีนาคมพุทธศักราช 2567 พระอาจารย์กำลังรอรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราช ณ ประเทศญี่ปุ่น หลังจากเมื่อวานพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มาเปิดวัดพุทธารามที่อาตมาภาพเป็นประธานอุปถัมภ์แล้ว วันนี้หลวงพ่อจะเดินทางกลับ พระอาจารย์จึงมีเวลาสั้นๆนะ ขอมอบคติธรรมเรื่องหนึ่งจากนิทานปรัชญาเซน ของญี่ปุ่น เซนคือพุทธศาสนาที่เคยรุ่งโรจน์โชตนาอยู่ในประเทศญี่ปุ่น เป็นเวลาหลายร้อยปีสืบมาจนถึงปัจจุบัน มีเรื่องหนึ่งเล่าว่าชายคนหนึ่งเข้าไปในตลาดสด เดินเข้าไปหาแม่ค้า แล้วถามว่า ในร้านนี้มีสินค้าอะไรดีที่สุด ขอให้จัดมาให้ข้าพเจ้าหน่อย แม่ค้าก็ได้บอกว่า สินค้าทุกอย่างที่อยู่ในร้าน ดีที่สุดทุกชิ้น สินค้าที่อยู่ในร้าน ดีที่สุดทุกชิ้น นิทานปรัชญาเซนก็จบลงตรงนี้ Between the line หรือความหมายระหว่างบรรทัดคืออะไร ความหมายระหว่างบรรทัดคืออะไร ท่านจงจัดสินค้าที่ดีที่สุดในร้านมาให้ข้าพเจ้าหน่อย แม่ค้าบอก สินค้าที่อยู่ในร้านดีที่สุดทุกชิ้นเลย ความหมายก็คือว่า เราเกิดมาในโลก เหมือนเราเดินเข้าไปในตลาดสด มีของให้ซื้อมีของให้ขายเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย เราเกิดมาในโลกเหมือนเราเดินเข้าไปในตลาดสดเพื่อจะหาสินค้าที่ดีที่สุด แม่ค้าบอกว่าสินค้าทุกชิ้นมันดีที่สุด เพราะฉะนั้นความหมายในทางธรรมคือ เมื่อเราเกิดมาในโลกแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ามองเป็นก็เห็นธรรมะ ถ้ามองเป็นก็เห็นธรรม ถ้ามองเป็นก็เห็นประโยชน์ ไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ครู ไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมะ ไม่มีอะไรที่ไม่มีประโยชน์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเจอในตลาดสดที่ชื่อว่าชีวิต ในตลาดสดที่ชื่อว่าโลกใบนี้ มันมีแง่ดีแง่งาม มันมีประโยชน์ เราต้องรู้จักมอง รู้จักคิด รู้จักพิจารณาอย่างลึกซึ้ง มันไม่มีอะไรที่ไม่มีประโยชน์ ไม่มีอะไรที่ไม่มีคุณค่า ไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมา มันพร้อมจะเป็นครูของเราอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่ว่าเราต้องตั้งใจที่จะเป็นนักเรียนที่ดีเสียก่อน เรื่องนี้พระอาจารย์เคยเขียนไว้ว่า สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นมีคุณค่าเสมอ สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นเป็นธรรมะเสมอ สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นเป็นครูของเราได้เสมอ สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นมีประโยชน์เสมอ นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ในยามเช้าวันนี้ ฉะนั้นจงพินิจจงพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างนะ ให้เห็นแง่ดีแง่งามของมัน มันไม่มีอะไรเลยที่ไม่มีคุณค่า ไม่มีอะไรเลยที่ไม่มีสาระ ไม่มีอะไรเลยที่ไม่มีประโยชน์ สุขก็มีประโยชน์ ทุกข์ก็มีประโยชน์ ถูกด่าก็มีประโยชน์ ถูกชมก็มีประโยชน์ ล้มเหลวก็มีประโยชน์ สมหวังก็มีประโยชน์ เอาเรื่องนี้ไปพินิจพิจารณา และจงมีดวงตาแห่งการเห็นธรรมทุกท่านทุกคนเทอญ
ハロー、ハロー。こっちじゃ積めないんで、こっち側に行きます。オッケー。
あいつもマジでいい加減にしてほしくてさ、なんか、急に
อ่า
บรรยากาศสดๆจากญี่ปุ่น
เดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้ จ้ะ
ค่ะ
พบกันพรุ่งนี้นะตามปกตินะ วันนี้อาจจะชุลมุนนิดนึง ก็ส่งทุกท่านไปทำหน้าที่ ทำกิจแล้วก็ทำจิตของท่าน ตามปกตินะขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะ
ธรรมจารีทุกท่าน น้อมกราบวันทาพระอาจารย์ อุกาสะวันทามิภันเต สัพพังอปะราทังขมัทเมภันเต มยากตังบุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังบุญญังไมหันทาตพัง สาธุสาธุอนุโมทามิ ขอน้อมกราบพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงเจ้าค่ะ
อายุวัณโณสุขังพลัง
สาธุสาธุ
สาธุนะสาธุนะ
สาธุค่ะ